และสำหรับในกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลนะคะ ยังคงมีอากาศร้อนแห้งแดดจัดตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดเย็นค่ะ
โอ้ละน้อยโอ้ยฮอนโอ้ยฮอนโอ้ยฮอนฮอนฮอนจังสีต้องกินลาบไข่มดแดงก้อยไข่มดแดงต้มยำไข่มดแดงทั้งฮอนทั้งแซบแซบแซบฮอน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 แซบแซบโอ้ยแซบแซบฮอนฮอน
ค่ะ และสำหรับประชาชนท่านใดนะคะ ที่ต้องออกไปทำงานข้างนอกหรือว่าทำกิจกรรมกลางแจ้ง อมแอมขอแนะนำให้ใช้ ครีมทาหน้าขาวที่ส่งตรงมาจากเซินเจิ้นค่ะ เพราะว่าใช้แล้วน่าจะขาวใสไร้จุดด่างดำแล้วก็ถ้าใครไม่ใช้ระวังหน้าดำทุเรศทุลังนะคะ
สวยจริงๆน้องสาวผิวขาวจริงๆนะน้องพี่อยากจะให้น้องลองใช้ครีมหน้าขาวเซินเจิ้น
และนี่ก็คือการพยากรณ์อากาศของเรา เพราะเราคือ ทีวี 720 องศามากกว่าถึง 2 เท่า สวัสดีค่ะ
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหมเธอไม่รักไม่ต้องไปทำแบบนี้ให้ใคร อย่าทำอย่างนี้เพราะเขาจะมองว่าเธอน่ะใจร้ายที่ทำเหมือนเธอให้ใจ แต่มันก็ไม่จริง
โอ้โห
อย่าเหตุจึงสี
คุณพระคุณเจ้าเกิดมาไม่เคยนึกเลยว่าจะต้องมาโฆษณาขายครีมหน้าขาวในรายการผีโอ้ยมันเข้ากันไหมเนี่ย
ไม่ ว่า อ้าวพี่ราม เป็นไรเนี่ย ทำหน้าตายังกับหมาป่วย
อ้าวไอ้นี่ทะลึ่งนะไปเตะตับแตก
โอ้ย
คนยิ่งเซ็งๆอยู่นะเว้ย
แล้วเป็นไรเนี่ยหน้าตาเซ็งๆ
ก็บอกเลยว่าเซ็งเซ็งเซ็งมันเซ็งก็เพราะไอ้ครีมทาหน้าขาวจากเซินเจิ้นเนี่ยดิ
ครีมทาหน้าขาวจากเซินเจิ้นเหรอ
เนี่ยคุณเหมียวเนี่ยนะมาบังคับให้พี่เนี่ยต้องพูดโฆษณาขายในรายการผีแล้วคิดดูดิกำลังจะน่ากลัวท่านผู้ชมครับมันมีเสียงออกมากึกกักกึกกักครีมทาหน้าขาวจากเซินเจิ้นแล้วมันเข้ากันไหม โอ้
แล้วไอ้ครีมเนี่ยมันใช้แล้วมันหน้าขาวจริงไหมเนี่ยพี่
ไม่รู้ดิไม่เคยใช้ว่ะ
อ้าวแต่ผมลองใช้ได้ไหมเผื่อผมจะได้หน้าขาวๆและจะได้มีแมวมองมาพาผมไปเป็นซุปตากับเขาบ้าง
โอ้โหซุปตาโอ้ยณเดชน์ไอ้โอ้โหไอ้โอ้ยซุปตา
ซุปตา
อย่างเองเนี่ยอย่าว่าแต่แมวมองเลยหมามันยังไม่มองเลย
แหมพี่ถ้าผมหน้าขาวขึ้นมาเนี่ยนะจะหล่อสะดุดตาอย่างไม่ต้องบอกใครเลยทีเดียว
มา จะหล่อสะดุดตาหรือว่าจะสะดุดตีนก่อนก็เต็มที่ไปเลยละกัน
โอ้
อยากใช้ก็เอาไปลองใช้ดูยังไงเดี๋ยวฉันจะไปขอคุณเหมียวเขาเอามาใช้ขายในโฆษณาในรายการอีกแล้วกัน ก่อนใช้เนี่ย
แล้ว
อาราธนาศีลแผ่เมตตาและตั้งนะโมสามจบนะ
โอ้
โม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม
ตัสสะ ภะคะวะโต
ครีมนะไม่ใช่น้ำมนต์ คอยดูนะจะใช้ครีมแล้วก็ฉันจะหน้าใสฉันจะหน้าขาวฉันจะเป็นดาวฉันจะเป็นดาวฉันจะเป็นดาวเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันสิอยาก ไม่ใช่ บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน โอ้ ครีมมันใช้ได้ผลจริงๆเลยนี่หว่าเนี่ย นี่ หล่อแซงณเดชน์หล่อแซงโดมนี่มันเอ็ดเวิร์ดแวมไพร์นี่หว่า หล่อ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 แล้วไม่เคยหล่อใคร มีความสุขเลย อ้าวคุณหมอแหมม
ผีหลอกผีหลอกผีหลอก
คุณหมอแหมมครับผีเผลออะไรครับคุณหมอแหมมนี่ณเดชน์เองณเดชน์ไง
ณเดชน์
ผีเผลออะไรจะหล่อขนาดนี้ล่ะครับคุณหมอแหมม
เฮ้ยแล้วไปทำอะไรมาหน้าขาวตัวขนาดนี้เนี่ยอย่าบอกนะว่ารับจ็อบแต่งหน้าขาวไปเล่นงิ้วอ่ะ
ก็ศาลเจ้าข้างๆสถานีเรานี่แหละครับเฮ้ยบ้าเหรอครับนิ้วเงาอะไรครับ เนี่ยก็ผมทาครีมหน้าขาวจากเซินเจิ้นที่คุณเหมียวเอามาโฆษณาที่สถานีเราไงล่ะครับ
นี่ณเดชน์ใช้ครีมหน้าขาวจากเซินเจิ้นที่คุณเหมียวเอามาขายที่สถานีเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ตายแล้วณเดชน์รีบไปล้างหน้าเลย
ทำไมล่ะครับใครตายครับอะไรยังไงครับ
ก็อ๋อมแอมอะเพิ่งส่งครีมเนี้ยไปให้อย.ตรวจแล้วเขาก็บอกว่า
บอกว่าไงครับคุณอ๋อมแอม
ทางอย.ส่งกลับมาบอกแล้วค่ะว่ามีสารเซินเจิ้นซัลเฟอร์ hyaluronic acid อยู่ในครีมตัวนี้
เฮ้ย จริงเหรอ
ออมแอม ผมขออีกทีนึงสารอะไรนะ
สารเซินเจิ้นซัลเฟอร์อินโพเนียมทินโฟทูเพอร์เซเซอร์ค่ะ
ไม่เหมือนเดิมนี่
มันเป็นชื่อศัพท์ทางเทคนิคค่ะ คุณเหมียวไปอ่านก็ได้นะคะ
สารเซินเจิ้นไซไฟไฮยูนิมาริ
โอ้โห ดีครับมาของผมบ้างครับ
มันไม่เหมือนเดิม
ฮะสารเสริญจ้านไซโฟนิขีตุ้มเป็น
นี่เขาฟังไม่ใช่เขาฟัง
ข่าวทั่วถึงข่าวทั่วถึงสารเลยนะ
สาร
โอ้ยทุกคนครับหยุดฮากันสักวินาทีหนึ่งได้ไหมครับ
เซินเจิ้นไฮย
โอเค
นี่ช่วยบอกผมได้ไหมครับว่าไอสารเซินเจิ้นอะไรจุบไป เนี่ยมันมีอันตรายต่อหน้าไหมอะครับ
มันมีอันตรายสิคะก็นี่ในใบเขาก็บอกมาว่ามันมีอันตรายมากโดยเฉพาะผิวหน้าซึ่งเป็นผิวบอบบางค่ะณเดชน์
โอ้ยแล้วอย่างนี้หน้าผมต้องเสียโฉมแน่ๆเลยอะผมจะทำยังไงดีครับเส้นทางการเป็นซุปตาผมก็ต้องหายไปสิ คุณเหมียวครับอย่างนี้คุณเหมียวต้องรับผิดชอบผมนะครับต้องพาผมไปศัลยกรรมที่เกาหลีเลยนะ
ใจเย็นๆนะนี่ไม่ต้องทำเป็นกระต่ายตื่นตัวไปเราคิดดูสิหน้าอย่างเธอเนี่ยไม่มีโฉมให้เสียอยู่แล้วนี่
ขอบคุณครับคุณเหมียว ผมฟังแล้วรู้สึกดีขึ้นเลยครับ เป็นไงล่ะพอคุณเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณยังจะกล้าเอามาขายไหมไอ้ครีมหน้าขาวหน้าเด้งอะไรของคุณเนี่ย
กล้า
คุณว่าไงนะ
กล้าขายต่อไป
ยังจะขายต่ออีกเหรอ
โอ้ย
เอ้า
แต่ยังไงคุณเหมียวต้องรับผิดชอบผมเลยนะครับ ไม่งั้นอ่ะผมจะฟ้องท่านฉอฉอ ปวีณาชาลีฟสกุล
ไอ้บ้าคนละปวีนากันเว้ย
เหนื่อย
มีคนก็ซื้อไปแล้ว
ไม่อยากค่ะ
ไม่ นี่นอกจากฉันจะเสียโฉมแล้วเนี่ยฉันยังจะเสียเพื่อนร่วมงานไปอีกเหรอเนี่ยโอ๊ย
เฮ้ยณเดชน์อย่าตีโพยตีพายไปเลยว่าว้าย มาทำหน้าเป็นตุ๊กแกห้อยหัว มันแย่แล้วมันอันตรายจริงๆนะเนี่ย เราทำใจวะทุกสรรพสิ่งมันจะมีเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะ เราออกไปอ่ะนายได้อยู่ที่นี่ ก็ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดแล้วกันส่วนพวกเราเนี่ยนะ เราคงทนให้คุณเหมียวบังคับให้เราทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ได้แล้วว่ะ
จริง ใช่
ไม่เป็นไรนะครับทุกคน
คุณเบนจริงๆคุณเบนมีงานเตรียมไว้ให้พวกเราทำทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
โอ้ย
ไอ้ที่พูดมามันจะช่วยไม่ให้เราตกงานได้ แล้วทีนี้จะทำไงล่ะเนี่ยไหนจะค่าบ้านค่าผ่อนรถค่านู่นค่านี่ คิดแล้วมันท้อแท้ ท้อแท้
แต่ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่าคนดีๆอย่างพวกคุณเนี่ย คงหางานใหม่ทำได้ไม่ยากครับ
คือแต่ถ้าเกิดสมมุติเรายังหางานใหม่ไม่ได้ผมสามารถโทรไปยืมตังค์คุณเบนได้ใช่ไหม
ได้สิครับพี่ ไม่ว่าจะเป็นพี่รามหรือว่าทุกๆคนนะครับถ้าแบบมีใครไม่ไหวโทรมาหาผมผมช่วย
ขอบคุณมากสุดยอดประเสริฐ
ครับขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะฮะรับก่อนนะฮะ
เชิญนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลคุณเบนโทรขอยืมตังค์คุณเบนสัก7,000สิคะ
เอ๊ะ
เอางี้เลยเหรอ
เอาอย่างเงี้ยละค่ะ 7,000 นะคะ
เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่จะตัดสินใจควักตังค์ให้ถ้างั้นเดี๋ยวผมรบกวนเดี๋ยวผมออกไป SMS มายืมสัก 15,000 ได้ไหมฮะ
15,000เลยครับ
เดี๋ยวค่ะคือถ้างั้นอ๋อมแอมขอส่ง MMS รูปภาพบิลค่าน้ำค่าไฟเข้ามือถือคุณเบนนะคะ
โทรกลับไปอีกรอบนึงขอสัก 8,000 นะคะ
คุณเบนครับค่าทำหน้าผมอีก 850,000 ครับคุณเบน
โอ้โห 850,000 พอไหมสัก14 ล้านมีไหมเนี่ย
โอ้โห
ยืมตังค์คุณเบนก่อนได้
แกยืมฉันแกยืม
โอเค
นี่แม่คุณเหมียวก็ซื้อครีมทาหน้าขาวเซินเจิ้นของเจ๊เซ็งไปใช้เหมือนกันเหรอคะเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
แล้วเป็นไงบ้างคะ
แม่ฉันหน้าพังหมดเลยเจ็บใจเจ๊เซ็งจริง เดี๋ยวให้เจอหน้านะเจอตัวเป็นๆแม่จะด่าให้ถึงต้นตระกูลเลยข้อหาที่เอาครีมห่วยๆครีมอันตรายแบบนี้มาหลอกขายชาวบ้านเขา
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ครับ
คุณเหมียวคะแล้วอย่างเงี้ยคุณเหมียวยังจะให้เจ๊เซ็งเนี่ยเขาซื้อโฆษณาขายครีมหน้าขาวในรายการของสถานีของเราอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ
ไม่แล้วจ้า
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เป็นงี้เหรอครับ
โทษครับ
มีเฮ้ยด้วย
ไม่ตั้งใจ
งั้นอย่างนี้แสดงว่าพวกเราก็กลับมาทำงานได้แล้วใช่ไหมครับ
หรือเปล่า
ก็กลับมาสิใครว่าอะไรนายล่ะ
เย้
และที่สำคัญเนี่ยนะ ฉันเป็นคนให้โอกาสคนอยู่แล้ว
โอ้โห นี่ใจงาม แต่ไม่ต้อง
นี่ ยังไงก็ขอบใจนายนะที่เมื่อวานช่วยพาแม่ฉันไปโรงพยาบาล
ไม่เป็นไรครับผมถือว่าเป็นบุญคุณ จำไว้ด้วยนะ
นี่
เดี๋ยวครับทุกคน คุณเหมียวครับเมื่อไหร่คุณเหมียวจะพาผมไปทำศัลยกรรมสักทีครับเนี่ยหน้าผมต้องเสียโฉมเพราะครีมของคุณเหมียวแท้ๆเลยครับ คุณเหมียวต้องรับผิดชอบ
เออโอเคเดี๋ยวพาไปทำศัลยกรรมเลยเอาอะไรบอก
โอ้ย จริงเหรอครับคุณเหมียว งั้นผมขอเอาคางแบบโดมปกรณ์ลำนะครับ เอาแก้มแบบณเดชน์ เอาตาแบบชาคริสครับ
เอาจมูกแบบหม่ำจกมก
โอ้โหถ้าได้อย่างนั้นนะโอเคเลยนะครับ จะบ้าเหรอครับพี่หม่ำเขาไม่มีดั้งครับ
แต่เขามีโหนก ขั้นแรกนี่ลามปามแล้วลุกไปนี่มันเก้าอี้ผู้บริหารโอ้เคิม มันเป็นอะไร จมูกณเดชน์
ชาอูลงแก ชาคริส
สำหรับกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลนะคะยังคงมีฝนตกประปรายตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดเย็นค่ะ
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกให้เสียตู้เปียกเสียตู้เปียกเสียตู้เปียกแมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง
ค่ะและสำหรับประชาชนท่านใดนะคะแน่นอนว่าออกจากบ้านอาจจะต้องเจอกับฝนผมของท่านก็จะต้องเปียกใช่ไหมคะออมแอมขอแนะนำให้ใช้ ไดร์เป่าผมค่ะ ไดร์เป่าผมเทอร์โบพลังแรดที่จะช่วยให้ผมแห้งเร็วไม่เปียกชื้นและไม่ทำให้หัวเหม็นตลอดทั้งวันค่ะ
คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอาใดเธอโบพลังแรดมาเป่าก็คงหายคันเจี๊ยง คันเจี๊ยงคันอยู่ข้างในคันหัวที่ไรเอาได้มาเป่าทุกที
และนี่ก็คือการพยากรณ์อากาศของเราเพราะเราคือทีวี 720 องศามากกว่าถึง2เท่าสวัสดีค่ะ
ฉันไม่ถามดีกว่า ว่าใคร ที่คอยทำร้ายหัวใจเธอฉันเฝ้ามองเธออยู่ เสมอ ได้เจอแต่รอยน้ำตา ฉันเคยเป็นคนที่เธอรัก แค่รู้ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น ฉันทำเป็นไม่ห่วง ไม่เป็น สิ่งที่เห็นยิ่งแรงขึ้นทุกทีถ้าเขารักเธอไม่ได้ ไม่ดี กลับมาให้ฉันรักเอง ฉันเคย เคยเป็นคนที่เธอรัก แค่ดูรู้ดีว่าหนักหนา โปรดให้ฉันได้เป็นที่ระบายน้ำตาจะมาปิดบังยังฝืนยิ้มทำไมเธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น โอ้ เธอเจ็บแค่ไหนฉันเจ็บแค่นั้น เธอยังมีฉันไม่ใช่เธอไม่มีใคร เธอเจ็บอย่างนั้นยังบอกว่าไม่เป็นไร เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น เธอรู้หรือเปล่า ว่าเธอไม่เป็นไร แต่ฉันเป็น
อ้าวพี่ราม
เออนึกว่าหมากปรินหรือไงวะโธ่เป็นยามแท้ๆกลางวันแสกๆมาหลับอยู่ตรงนี้ด้วยไอ้บ้า เฮ้ย
โอ้ย ฝันดีอยู่เลยฝันไปเหรอวะเนี่ย
เจริญ
แดนเซอร์สวยๆทั้งนั้น ฝันต่อดีกว่า
เฮียเป็นผู้กำกับ ฟังเฮีย
ครับ อุ๊ยตีทำไม เฮียตีทำไม
อ่ะพร้อม action
ละมุดจ้าละมุด
เฮ้ย ออมแอม เฮ้ย ออมแอม
ผมมีเรื่องสำคัญจะบอกกับคุณ
เรื่องอะไรคะ
คุณเนี่ยปากหมาจังเลยนะคะ อุ๊ย อีฉันขอโทษค่ะอีฉันหมายถึงว่าคุณน่ะปากหวานจังเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับคุณผู้หญิง
มาแวงรอฉันด้วยสิมาแวง อุ๊ย
เรื่องที่เราทำละครเพลงให้กับคุณหญิงละมุด ปรากฏว่าคุณหญิงละมุด
หรือฟ้าบันดาลให้พบเธอ
เราโชคดีที่เราต่างคนค้นเจอแค่เสี้ยวนาทีที่พบเธอหัวใจก็บอกให้รู้เรารักกัน
ฉันไม่ต้องไปรับผิดชอบอะไรให้เขาไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องฉันนี่ที่ฉันต้องรับผิดชอบเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้สถานีเคเบิล
สถานีเคเบิลเนี่ย
ให้สถานีหัน
สถานีเคเบิลนี่มันเจ๊ง
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน อาจจะลมจะมีน้ำตา
ทำไมมึงไม่เข้าท่อน จะไปเป็นดาววะ
ทางอย.ส่งกลับมาบอกแล้วค่ะว่ามีสารเซนเจนซัลเฟอร์ไฮโลโบกลิซินอยู่ในครีมตัวนี้
เฮ้ย
ทำไม
ค่ะ กูตายแน่ฉากนี้
ไม่ได้พูดอะไรมีบ้า
กูตายแน่
อีปอ
โอเค
เฮ้ยหยิบหน้าไม่เลย
โอ๊ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวหนูขอทำ
ทีเดียวก็คือจะหัวเราะอีกทีเดียว
เผลอไม่ได้เลย ผมอยากจะรู้จริงๆว่าใครเป็นคนอนุญาตให้พูดโฆษณาไดร์เป่าผมโทโบเดือบทุย
โทโบ
ขอโทษครับ
สารอะไรนะ
เซนเจนซัลเฟอร์อินเทอร์เนียมโปรเซสเซอร์ค่ะ นี่มีคอดูทีด้วยนะคะ
สามรอบมันไม่เหมือนกันเลยนะ
คุณไปลองอ่านสิครับว่าสารอะไร
Sulfur Location of บึมบับปับพิพิกอะไร
ไอชิม
อันนี้อาจจะอ่านเป็นสำเนียงอิตาลีค่ะจริงๆมันเป็น อันนี้เป็นโทนของอินเดีย
อาระเบีย มันอาจจะผลิตมาจากสามีของเจเซงก็ได้นะครับ
แต่ใช้แล้วก็โอเค
แล้วคุณมั่นใจได้ไงว่ามันจะไม่ไประเบิดบนหัวแม่คุณอีก
โอ้โหระเบิดไป
<laughs> กูอยากให้ผมอิมไว้ดิ